สวัสดีครับทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ วันนี้นะครับเราจะขอพาทุกท่านนะครับ มาชมปลาคาร์ฟกันนะครับ ปลาคาร์ฟสีสันสวยงามนะครับ ธรรมชาติรังสรรค์นะครับ ไม่มีมนุษย์ไปแต้มแต้ม ทาสีให้นะครับ สายพันธุ์ล้วนๆนะครับ ปลาคาร์ฟนะครับ ชมปลาคาร์ฟสีสันสวยงามนะครับ ฟังเสียงพิณเพราะๆนะครับเพื่อความเพลิดเพลินกันนะครับ บ่อน้ำตกปลาคาร์ฟนะครับ ชมแล้วก็เพลิดเพลินนะครับ ทานกาแฟยามเช้ากันนะครับ สีสันลวดลาย ต่างๆกันนะครับ มารวมกันแล้วสีสันก็สวยงามนะครับ ฟังเสียงพิณเพราะๆกันนะครับ น้ำหยดใส่หินนะครับทุกวันหินมันยังก่อนนะครับ ปลาคาร์ฟตัวใหญ่นะครับสีสันสวยงามนะครับ สีสันตะการตาเลยนะครับ ปลาคาร์ฟครับ ฟังพิณชมปลาคาร์ฟกันไปเรื่อยๆนะครับเพื่อความเพลิดเพลินนะครับ ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกเลิฟ ทุกไลค์ ทุกกำลังใจครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดให้สมมุ่งมั่นปรารถนานะครับ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ โชคดีร่ำรวยเงินทองกันทุกทุกท่านนะครับ ขอรบกวนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ ขอให้โชคดีทุกทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ